สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะกำลังเผาผลาญพลังงาน ด้วยการลง dungeon ฟาร์มไอเทมต่างๆกันอยู่ใช่ไหมครับ และการฟาร์ม dungeon ให้คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นการฟาร์มใน dungeon ระดับที่ยากที่สุดนะครับผม แต่ว่าการเล่น dungeon ในระดับยากนั้นเนี่ยมันก็ยากสมชื่อจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคนในทีมเล่นไม่เป็น ไม่เข้าใจว่าต้องทำอะไรบ้าง มันก็ยิ่งลำบากขึ้นไปอีกนะครับ และหนึ่งใน dungeon ที่ผู้เล่นมือใหม่หลายๆคนตอนนี้กำลังปวดหัวกันมากที่สุด ก็น่าจะเป็น dungeon ลูกเจี๊ยบวิ่งเร็วในระดับยากนะครับผม และเพื่อให้การเล่น dungeon นี้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทีมครบ 4 คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ใน dungeon แล้วนะ ซึ่งใน dungeon ลูกเจี๊ยบระดับยากจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 stage นะครับ โดยที่ stage แรกเนี่ยเราจะต้องทำการทำลายเล้าไก่ให้พัง ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ ช่วยกันตีเล้าไก่อย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปสนใจพวกลูกกระจอกนะครับ ตั้งเป้ายิงใส่เล้าไก่ยาวๆเลยนี่นะครับ มีเท่าไหร่ก็ยิงใส่ไปให้หมดเลยครับผม นี่นะครับ พอเราตีไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีไก่โอ๊กคอยาววิ่งเข้ามาตีตัวละครที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับ และด้วยความที่ไก่โอ๊กเนี่ยตัวมันสูงเนาะทำให้บังมุมจนเราไม่สามารถยิงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีเทคนิคอยู่นะครับผมนั่นก็คือให้เราทำการเดินสวนมาที่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ทำการยิงได้ตามปกติเลยนะครับผม ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเราจะต้องเดินมาด้านหน้าเท่านั้นนะ ห้ามเดินกลับหลังนะครับ ถ้าเดินกลับหลังเนี่ยมันจะเปลือง stamina แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีมุมในการยิงเนาะให้เราเดินสวนมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมไก่โอ๊กเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเราเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เราทำแบบเดิมเลยนะ ก็คือให้เดินไปทางด้านหน้านะครับผมเดินมาไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่ให้ระยะเนี่ยมันพ้นไก่โอ๊กก็พอแล้วเนาะ นี่นะครับ ขยับมานิดๆหน่อยๆนะครับ ให้ลูกศรองศาเนี่ยมันเลยอยู่ข้างหลังไก่โอ๊กเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการโจมตีปกติได้เลยนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเล้าไก่จะพังนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่ turn สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เล้าไก่ก็เหลือเลือดอยู่แค่ 8% เท่านั้นเอง ให้เพื่อนเราเนี่ยทำการปิดฉากได้เลยนะครับผม และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับผมในการเล่น dungeon ลูกเจี๊ยบวิ่งเร็วระดับยากใน stage ที่1นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันจะยากก็ตรงแค่ไก่โอ๊กมันวิ่งมาบังเรานะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยต้องเดินนะครับสวนทางออกมานะ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะลุยกันต่อใน stage ที่2แล้วนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon เนี่ยตัวละครของเราจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้เทคนิคบินเข้าไปหาแม่ไก่นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเล่นแบบสุ่มทีมเนี่ยการที่เราจะบอกให้ทุกคนบินมาหาแม่ไก่ตามเรามันก็เป็นเรื่องที่ยากเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เล่นแบบ basic ธรรมดาเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับสำหรับการเล่นใน stage ที่2เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะแค่พยายามเดินหลบ skill ไข่เน่าของบอสแม่ไก่ก็พอเนาะนี่นะครับผมพอมาถึง turn เราเนี่ยก็แค่กด skill แล้วก็โจมตีปกติไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยบอสแม่ไก่นะครับจะทำการขังเพื่อนของเราไว้ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยถ้าถึง turn ของใครนะครับให้ทำการกด skill บวก2แล้วก็คูณ3เพื่อทำลายกรงให้พังนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนที่โดนขังจะโดนบอสแม่ไก่ตีแรงมากๆนะและหลังจากที่เรานะครับทำลายกรงจนพังแล้วนะก็ตีบอสแม่ไก่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยบอสแม่ไก่จะใช้ skill เป่าลมใส่เราตัวละครของเราจะกระเด็นถอยหลังนะครับพร้อมกับมีวง skill ขึ้นมาในระยะใกล้เคียงนะให้เราเนี่ยทำการเดินออกมาให้พ้นระยะของ skill เนาะแล้วก็กด skill ของสัตว์เลี้ยงเพื่อทำการโจมตีบอสแม่ไก่ต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ให้เดินออกมาให้หมดทุกคนเลยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโดน skill ไข่เน่าของบอสแม่ไก่ไปเนี่ยเจ็บหนักนะครับผม สำหรับตัวละครที่เดินออกมาจากวงระยะ skill เนี่ยก็จะไม่เหลือพลังงานในการกด skill แล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้กด skill ของสัตว์เลี้ยงแทนนะครับผมเพราะว่า skill สัตว์เลี้ยงเนี่ย damage มันก็ไม่ได้แย่เลยนะ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็น turn ของบอสแม่ไก่นะครับผมและลองสังเกตดูนะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เดินออกมาจากระยะ skill เราจะโดน damage จากไข่เน่าแรงมากๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเลือดไม่เยอะมากพอก็อย่าไปยืนรับ skill เลยนะครับให้เดินหนีออกมาจะดีกว่านะ นี่นะครับหลังจากที่บอสแม่ไก่ทำการยิงกระสุนไข่เน่าออกมาแล้วเนี่ยเรานะครับผมก็ทำการโจมตีปกติแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้ว mechanic ของบอสเนี่ยมันก็จะวน loop แบบนี้นะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยบอสแม่ไก่ก็จะเอากรงมาขังเรานะครับผมหลังจากเอากรงขังเสร็จเดี๋ยวก็จะใช้ skill นะครับผมพัดเราให้กระเด็นถอยหลังแล้วก็จะใช้ skill ไข่เน่านะก็จะไม่มีอะไรมากเนาะจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมของเราก็ทำการจัดการบอสแม่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่บอสแม่ไก่ตายแล้วเนี่ย turn ต่อมานะครับ ให้เราทำการโจมตีไปที่กรงขังลูกเจี๊ยบได้เลยนะ เพียงเท่านี้เนี่ยการเล่น dungeon ลูกเจี๊ยบวิ่งเร็วในระดับยากก็จะผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นของรางวัลหลังแผ่นป้ายกันหน่อยดีกว่าเนาะว่าจะได้รับไอเทมอะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะครับ โอ้โห รอบนี้นะครับผมได้หน้าตาตรงส่วนปากด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะกับวิธีการเล่น dungeon ลูกเจี๊ยบวิ่งเร็วในระดับยาก ซึ่งตอนนี้ผู้เล่นหลายๆคนก็เลเวล 20 กันแล้วนะ ซึ่งก็น่าจะเล่นผ่านกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เลเวลยังน้อยอยู่ และถ้าไม่ได้มีคนเลเวลเยอะๆมาช่วยแบก ก็อย่าลืมทำตามคำแนะนำของผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้การเล่นใน dungeon นี้เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาร่วมสนุกในคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ